สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ แล้ววันนี้นะลูกในการเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ เด็กๆ เราจะทำการทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกดอีกเช่นเคย แต่วันนี้นะคะจะเป็นการทบทวนโดยที่ครูออยให้ประโยคมา แล้วเรามาดูกันว่าคำในประโยคนั้นมีคำที่อยู่ในมาตราอะไรบ้างก่อนอื่นเลยเราไปดูใบงานกันก่อนดีกว่าว่าวันนี้ใบงานของเราเป็นแบบไหนนะคะเนาะมากันเลยลูก สำหรับวันศุกร์เนาะใบงานนะคะด้านบนจะยังคงเป็นโดเรมอนเหมือนเดิมแล้วเขียนว่ามาตราตัวสะกดแต่วันนี้เราจะมาทำการแยกลูกโดยแยกคำในข้อความหรือในประโยคนะคะยกตัวอย่างเช่นข้อที่1ก่อนอื่นเลยในใบงานจะมี10ข้อครูออยทำรูปภาพให้เล็กเพื่อให้เด็กๆสามารถเห็นได้หมดว่าทั้งใบงานจะเป็นแบบนี้แต่จากนี้ไปครูออยจะขยายแล้วนะคะให้ใหญ่ขึ้นเพื่อให้เราสามารถมองชัดขึ้นเนาะ จะเป็นการแยกคำแล้วนำมาเขียนให้ถูกมาตรา ยกตัวอย่างเช่นข้อที่1แมวสีขาวแมวสีขาวสามพยางค์นะลูกเราดูที่คำแรกคือคำว่าแมวนะคะเดี๋ยวครูออยจะ ใช้ไฮไลท์สีต่างกันเนาะคำแรกคือคำว่าแมว มอแอวอแมวซึ่งลงท้ายด้วยวอแหวนก็คือเป็นมาตราเกิลครูออยก็เขียนลงไปแล้วนะคะจากนั้นคำว่าสี สออีสี มีตัวสะกดไหมลูกไม่มีซึ่งไม่มีตัวสะกดเราเรียกว่ามาตราเลยลูกมาตรากอกาครูออยก็ใส่ลงไปแล้วและคำสุดท้ายคำว่าขาวเด็กๆลูกคำว่าขาวอยู่ในมาตราอะไรลูกขออาวอขาวอยู่ในมาตราอะไรคะมาตราเกิลเพราะฉะนั้นข้อความหรือประโยคที่ว่าแมวสีขาวจึงประกอบไปด้วยมาตราตัวสะกดคือแม่เกิลแม่กอกาแล้วก็แม่เกิลเหมือนตัวอย่างข้อที่1ในใบงานเด็กๆมี10ข้อตัวอย่างทำให้แล้ว1ข้อเดี๋ยวครูออยจะอธิบายอีก 5 ข้อรวมข้อ 1 ด้วยนะคะเป็น 5 ข้อนะเดี๋ยวที่เหลือเด็กๆลองไปดูเองและเขียนเองการอธิบายครูออยจะอธิบายให้เด็กๆแต่ครูออยจะไม่เขียนให้ดูนะเพราะฉะนั้นตั้งใจฟังแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมๆกับครูออยนะมาเริ่มที่ข้อที่2ค่ะ เด็กๆเห็นชัดไหมลูกเดี๋ยวครูออยซูมให้อีก อ่ะ ข้อที่2เนาะข้อที่2คือคำว่านกร้องเพลงก่อนอื่นเลยลูกนออกกอนกลงท้ายด้วยอะไรคะเดี๋ยวครูออยใช้สีเหลือง นออกกอนกลงท้ายด้วยกอไก่เพราะฉะนั้นมาตรากกเด็กๆก็จะเขียนคำว่ากกลงไป จากนั้นคำว่าร้องรอองอรองไม้โท ร้อง ตัวอะไรเป็นตัวสะกดลูกงองูนะคะนี่ไงเพราะฉะนั้นงองูมาตราอะไรลูกมาตรากงเด็กๆก็จะเขียนกงและคำสุดท้ายคือคำว่าเพลงพอรอเองอเพลงมีงองูเป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นก็แม่กงอีกเช่นเคย และในส่วนของข้อที่2นกร้องเพลงมาตราตัวสะกดก็จะมีกก กงกงนะคะถัดมาข้อที่3ลูก สำหรับข้อที่3คือคำว่าโอลิมปิกนะคะคือการแข่งขันกีฬาเนาะโดยเขาให้ชื่อการแข่งขันว่ากีฬาโอลิมปิกก็จะมีกีฬาหลากหลายประเภทเรามาดูว่าคำว่าโอลิมปิกมีมาตราตัวสะกดอะไรบ้างคำแรกคือคำว่าโอลูกอโอโอ มีสระแล้วก็มีพยัญชนะมีตัวสะกดไหมไม่มีเพราะฉะนั้นโอเป็น กอกาถัดมาคือคำว่าลิมลออีมอลิมลงท้ายด้วยอะไรลูกลงท้ายด้วยอะไรคะ ลงท้ายด้วยมอมาเพราะฉะนั้น มาตรากลมกอโอมอกลมและคำสุดท้ายคือคำว่าปิกปออีกอปิกก็คือแม่กกเพราะฉะนั้นคำว่าโอลิมปิกเด็กๆจะเขียนมาตราตัวสะกดดังนี้มีกอกา กลมแล้วก็กกนะคะถัดมาข้อที่4ลูก ข้อที่4คือคำว่าฝูงหมูป่าคำแรกคือคำว่าฝูงฟออูงอฝูงก็แม่กง ส่วนคำถัดมาคือคำว่าหมู หอมออูหมู มีพยัญชนะต้น2ตัวแล้วก็สระอู มีตัวสะกดไหม ไม่มีเพราะฉะนั้นแม่กอกา และอีกหนึ่งคำคือคำว่าป่า ปออาปาไม้เอกป่า มีตัวสะกดไหมลูก ไม่มีก็คือแม่กอกา เพราะฉะนั้นคำที่4คำว่า ฝูง หมู ป่า จึงมีมาตราตัวสะกดคือ กง กอกา แล้วก็กอกา สุดท้ายคือข้อที่5ที่ครูออยจะอธิบายให้เด็กๆฟัง ที่เหลือเด็กๆลองไปดูเองเนาะ ข้อที่5คือคำว่า คนใจดี เด็กๆคะคำว่ากลอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรลูก คำว่าคนลูก คอโอนอคน แม่อะไรจ๊ะ แม่อะไรเอ่ย แม่กล เราก็จะเขียนกอโอนอกลไว้ จากนั้นคำว่าใจ จอไอใจ มีตัวสะกดไหมลูก ไม่มีก็แม่กอกา และคำว่าดี ดออีดี มีตัวสะกดไหมลูก ไม่มีก็คือแม่อะไรคะ แม่กอกา เพราะฉะนั้นข้อที่5 คนใจดี จึงมีกล กอกา กอกา ที่เหลือเนาะจะเป็นข้อ6ไปจนถึงข้อ10 มียายสวมหมวก แม่กินข้าว เคียวเกี่ยวข้าว ใส่กางเกง ปีระกา เด็กๆไปดูคำในแต่ละข้อความในแต่ละข้อ โดยดูเป็นคำเลยนะลูกว่าคำนั้นๆ ลงท้ายด้วยพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราอะไร เพื่อเราจะได้ไปเขียนในส่วนของกรอบสีเขียวได้ถูกต้องนะคะ ครูออยพาเด็กๆทำรวมแล้ว5ข้อ เพราะฉะนั้นเด็กๆลองไปฝึกทำเองสำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าต้องเขียนอย่างไร เด็กๆดูที่ข้อ1นะ เพราะว่าข้อ1นั้นเป็นตัวอย่าง แมวสีขาวมีเกิลกอกาแล้วก็เกิลนะคะเนาะไปฝึกทำนะ จะเห็นได้ว่าสัปดาห์นี้ครูออยทบทวนในเรื่องของมาตราตัวสะกดค่อนข้างเยอะเลย กิจกรรมใบงานก็แตกต่างกันออกไปเนาะ เริ่มจากง่ายมาหายากนะคะ แต่คงไม่เกินความสามารถของเด็กๆหรอกลูก สู้ๆนะคะ ครูออยเป็นกำลังใจให้เนาะ แล้วกลับมาพบกับคุณครูออยได้ใหม่สัปดาห์หน้านะลูกนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปเวลาทำงานลงไลน์ห้องป.2 ไปให้ครูฝนดูด้วยเนาะ สวัสดีค่ะลูก